วันนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสการลงทุนในสปป.ลาวสำหรับประเทศในอาเซียนมาฝากกันครับ โดยสถานเอกอัครราชทูตเวียดนามประจำสปป.ลาวร่วมกับสมาคมนักธุรกิจเวียดนามในต่างประเทศ สมาคมนักธุรกิจเวียดนามในลาวและธนาคารนำเอได้จัดงานเสวนาเรื่องโอกาสการลงทุนและธุรกิจในลาวสำหรับบริษัทเวียดนามที่นครหลวงเวียงจันทร์ ภายในงานมีผู้เข้าร่วมหลากหลายครับทั้งท่านเอกอัครราชทูตเวียดนามประจำสปป.ลาว รวมถึงผู้แทนจากหน่วยงานจากรัฐบาลลาวคณะกรรมการความร่วมมือลาวเวียดนามและผู้แทนจากบริษัทต่างๆจากเวียดนามรวมทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้อเมริกาไทยและมาเลเซียครับท่านเอกอัครราชทูตของเวียดนามได้กล่าวว่าเวียดนามและลาวเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์พิเศษทั้งสองประเทศกำลังเข้าสู่กระบวนการบูรณาการกับนานาชาติและภูมิภาคอย่างลึกซึ้งในกระบวนการนี้นอกจากศักยภาพและทรัพยากรภายในแล้วทั้งสองประเทศยังต้องการความร่วมมือจากภาคธุรกิจในและต่างประเทศในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับทั้งสองประเทศได้จัดการประชุมและสัมมนาทางเศรษฐกิจการส่งเสริมการลงทุนและการค้าเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และหาแนวทางในการส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจผลลัพธ์ที่ได้ก็คือลาวกลายเป็นประเทศที่ได้รับการลงทุนจากเวียดนามมากที่สุดและเวียดนามก็ยังคงเป็นหนึ่งในประเทศชั้นนำด้านการลงทุนในลาวโดยท่านนายกรัฐมนตรีเวียดนามยังได้เน้นย้ำว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับหน่วยงานภาครัฐของลาวจะได้สื่อสารนโยบายและกลไกจัดการในภาคส่วนต่างๆแก่ชุมชนธุรกิจเวียดนามและต่างประเทศนอกจากนี้ยังเป็นโอกาสที่ดีสำหรับบริษัทเวียดนามและต่างประเทศในการสำรวจตลาดลาวที่มีศักยภาพและสร้างเครือข่ายระหว่างธุรกิจกับธุรกิจและธุรกิจกับรัฐบาลครับ การเสวนาครั้งนี้สะท้อนถึงความร่วมมือที่แน่นแฟ้นระหว่างเวียดนามและก็ลาวการเปิดโอกาสให้ธุรกิจเวียดนามและต่างประเทศเข้ามาลงทุนในลาวไม่เพียงแต่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่ยังมีส่วนช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของสองประเทศการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้ระหว่างผู้ประกอบการจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จร่วมมือกันในระหว่างลาวเวียดนามและบริษัทเอกชนในภูมิภาคครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเวียดนาม ดอท วี เอ็น อันนี้ก็คือตัวไมค์ wireless นะครับซึ่งถ้ารุ่น เจ สิบสอง เนี่ยจะมีสองอันนะครับถ้ารุ่น เจ สิบเอ็ด เนี่ยจะมีแค่ตัวนี้อันเดียวแล้วก็ตัวตัวเสียงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ผมเนี่ยทดลองดูแล้วนะอันนี้คือเสียงหลังจากที่เสียบไมค์เรียบร้อยเมื่อกี้นี้ไม่เสียบเนาะเดี๋ยวฟังดูว่าเสียงชัดเจนไหมนะครับ เราก็หนีบติดเสื้ออย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งรุ่นตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้มันจะสามารถชาร์จชาร์จได้ในตัวนะครับ ตัวนี้มันมีอยู่หนึ่งตัวเนาะแบตไม่เต็มทีนี้พอแบตไม่เต็มเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่ในตัว มันก็จะมีไฟสีฟ้าอยู่แสดงว่ามันกำลังชาร์จอยู่ ถ้ามันเต็มแล้วเนี่ยไฟจะไม่มี เหมือนกันถ้าตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ใช้เสร็จปั๊บเนี่ย เอ่อเราก็จะไปใส่ในช่องตรงนี้ มันก็จะชาร์จ auto นะครับทุกครั้ง ชาร์จครั้งหนึ่งก็คุยกันได้ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะสี่ชั่วโมงได้ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดไฟ สินค้าเขาเนี่ยเขารับประกันนะครับ สินค้าตัวนี้ผมใช้มาสักพักใหญ่ละดีมากนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android ถ้า iOS เนี่ยเขาจะมีตัวเชื่อมนะครับ ตัวเสียบตูดของโทรศัพท์นะฮะก็จะมีตัวเชื่อมให้ตัวหนึ่ง แล้วก็เอาตัวเมื่อกี้เนี้ยเสียบเข้าไปแล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน iOS และ Android ไม่ต้องไปเซตโปรแกรมอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องมีโปรแกรมอะไรเลยตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะการใช้ตัวนี้ก็จะแบ่งเป็น สาม ระดับนะครับ ในการตัดเสียงรบกวนนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถกดปุ่มข้างๆนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะตัดเสียงรบกวนมี สาม ระดับนะครับ แล้วก็มีระดับเสียง Echo ด้วยนะครับ อันนี้กด หนึ่งครั้ง มันจะกระพริบหนึ่งครั้งเพื่อตัดเสียงรบกวนระดับหนึ่งกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อตัดเสียงรบกวนระดับสองกดอีกหนึ่งครั้งกระพริบสามครั้งเพื่อตัดเสียงรบกวนระดับสามนะครับ ถ้าเราอยากจะให้เป็นเสียง Echo นะครับ เรากดติดต่อกันสามครั้งครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเสียง Echo แล้วนะครับ ลองฟังดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ อันนี้เนี่ยใช้ได้ทั้ง iOS และ Android รวมถึงคอมพิวเตอร์และ iPad ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเซตอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ตัดสินใจ ซื้อตั้งแต่บัดนี้นะครับนะ ของเขารับประกันหนึ่งปี แล้วก็คุณสามารถใช้ได้ตลอดนะ ก่อนหน้านี้ก็มีคนใช้แล้ว สองถึงสาม ปีไม่มีปัญหาจริงๆนะครับ Youpik One ไมโครโฟนไร้สายครับ ดีจริงๆครับ สนใจกดตะกร้าสั่งซื้อได้เลยนะครับ